เจ็ดนิสัยที่จะทำให้คุณกลายเป็นคนที่โคตรนิ่ง พลังของความนิ่งที่โลกภายนอกไม่เคยบอกคุณ คุณเคยไหมครับ เวลาที่ใครสักคนพูดจาดูถูกคุณ แต่คุณกลับทำอะไรไม่ได้ นอกจากเก็บคำพูดนั้นมาคิดวนไปวนมา คุณเคยไหมครับ เวลาที่โกรธจนแทบจะระเบิด แต่สุดท้ายคุณก็เสียใจที่ปล่อยให้อารมณ์ควบคุมชีวิต และคุณเคยไหมครับ เวลาที่อยู่ท่ามกลางความกดดัน คุณรู้สึกเหมือนตัวเองเล็กลงทุกที ไม่ต่างจากเชลยของความเครียด แต่คุณลองนึกภาพตามนะ หากวันหนึ่ง คุณสามารถยืนอยู่ท่ามกลางเสียงโวยวาย ความกดดัน และคำพูดร้ายๆ โดยที่หัวใจคุณยังสงบ หากวันหนึ่ง คุณเผชิญหน้ากับคนที่จ้องจะทำร้ายคุณ แต่คุณยังยิ้มบางๆ อย่างมั่นคง หากวันหนึ่ง คุณกลายเป็นคนที่ไม่ถูกลากไปตามอารมณ์ของใครง่ายๆ นั่นล่ะครับ คุณจะกลายเป็นคนที่โคตรนิ่ง คนที่ใครต่อใครต้องหันมามองด้วยความทึ่ง และอยากเข้าใจคุณมากขึ้น เพราะในโลกที่วุ่นวาย เต็มไปด้วยการเปรียบเทียบ เต็มไปด้วยเสียงกดดัน คนที่นิ่งเป็นจะเปล่งพลังออกมาอย่างมหาศาล เหมือนสายน้ำที่ไหลช้าแต่ลึก เหมือนภูเขาที่เงียบสงบแต่หนักแน่น เหมือนท้องฟ้าที่กว้างใหญ่ แม้จะนิ่ง แต่ใครๆก็อดมองไม่ได้ วันนี้เราจะพาคุณไปรู้จัก เจ็ดนิสัยที่จะเปลี่ยนคุณจากคนที่เคยอ่อนไหวง่าย หัวร้อนบ่อย หรือตกเป็นทาสของคำพูดคนอื่น ให้กลายเป็นคนที่นิ่ง น่าค้นหา น่าทึ่ง และทรงพลังที่สุด บทที่หนึ่ง ฟังให้มาก แต่ตอบให้น้อย ในยุคที่ใครๆ ก็อยากแสดงความคิดเห็น ใครๆ ก็อยากมีเสียงของตัวเอง ใครๆ ก็อยากถูกฟังมากกว่าที่จะฟังคนอื่น คนที่สามารถทำสิ่งตรงข้ามได้ คือคนที่โดดเด่นที่สุด ความนิ่งของมนุษย์เริ่มจากการฟังไม่ใช่การพูด เพราะการพูดคือการปล่อยสิ่งที่เรามีออกไป แต่การฟังคือการเก็บสิ่งที่คนอื่นมีเข้ามาในตัวเรา เหมือนแก้วน้ำที่เต็มจนล้น กับแก้วที่ยังเว้นที่ว่างไว้ คนที่พูดตลอดเวลาก็เหมือนแก้วที่ล้น คนอื่นไม่อยากเทอะไรใส่อีกแล้ว เพราะรู้ว่ามันจะไหลหกออกมา แต่คนที่ฟังมากกว่า กลายเป็นแก้วที่มีพื้นที่ว่าง ทุกคนจึงอยากเท อยากแบ่งปัน อยากบอกความลับให้ฟัง หนึ่ง. ความนิ่งที่มาพร้อมกับการฟัง คุณเคยสังเกตไหมว่า คนที่ฟังเป็นมักจะดูมีเสน่ห์กว่าคนที่พูดเก่งเกินไป เพราะคนที่ฟังได้อย่างตั้งใจ เขาไม่ได้แค่รับฟัง แต่เขากำลังส่งสารว่า ฉันให้คุณมีคุณค่า ฉันเห็นคุณสำคัญ พอที่ฉันจะหยุดและตั้งใจฟังคุณจริงๆ ในโลกที่เต็มไปด้วยความเร่งรีบ การได้เจอใครสักคนที่ฟังเราโดยไม่ขัดจังหวะ มันคือของขวัญที่หายากมาก และนี่แหละคือสิ่งที่ทำให้คนคนนั้น ดูนิ่ง ดูสุขุม และน่าทึ่ง สอง. การตอบน้อยแต่ตรงพลัง การตอบให้น้อยไม่ได้หมายถึงการไม่พูดเลย แต่คือการพูดเท่าที่จำเป็น และพูดด้วยสติ คุณลองนึกภาพตาม เวลามีคนพูดจายั่วยุคุณ พยายามกวนอารมณ์คุณ ถ้าคุณตอบกลับทันทีด้วยความโกรธ นั่นเท่ากับคุณตกเป็นเหยื่ออารมณ์ของเขาโดยไม่รู้ตัว แต่ถ้าคุณเลือกที่จะเงียบ หรือพูดเพียงสั้นๆ ด้วยเหตุผล คุณจะกลายเป็นคนที่คุมเกมอยู่ในมือทันที เหมือนนักหมากรุกที่ไม่จำเป็นต้องขยับหมากทุกตา แต่เลือกขยับในจังหวะที่สำคัญที่สุด และการขยับนั้นเปลี่ยนทั้งเกมได้ สาม. วิธีฝึกให้ฟังมากกว่าพูด กอไก่ หยุด หายใจ คิด ก่อนจะตอบ ทุกครั้งที่ใครพูดอะไรมา โดยเฉพาะคำพูดที่แทงใจหรือทำให้คุณโกรธ ลองหยุด หายใจลึกๆ แล้วนับในใจสัก หนึ่ง สอง สาม ก่อนตอบ เพราะเพียงแค่ สาม วินาทีนี้ จะทำให้คุณเปลี่ยนจากการตอบด้วยอารมณ์ ไปเป็นการตอบด้วยสติ ขอไข่ ฟังทั้งหูและตา อย่าฟังแค่ถ้อยคำ แต่ให้ฟังด้วยสายตา ฟังด้วยหัวใจ สังเกตภาษากาย น้ำเสียง น้ำหนักคำพูด บางครั้งสิ่งที่คนไม่พูดออกมานั่นแหละ คือความจริง เช่น เวลาใครพูดว่าไม่เป็นไรหรอก แต่สีหน้ากับน้ำเสียงแสดงออกชัดว่ามันไม่โอเคเลย ถ้าคุณฟังได้ลึกแบบนี้ คุณจะเข้าใจคนได้มากกว่าที่พวกเขาพูดจริงๆ ขอควาย พูดน้อยแต่ชัดเจน ก่อนจะพูดอะไร ลองถามตัวเองว่า สิ่งนี้จำเป็นหรือไม่ สิ่งนี้มีคุณค่าต่อคนฟังไหม ถ้าไม่พูดเลยจะดีกว่าไหม ถ้าคำตอบคือ เงียบดีกว่า ก็เลือกเงียบ เพราะบางครั้งความเงียบคือคำตอบที่ทรงพลังที่สุด สี่ ตัวอย่างในชีวิตจริง ลองนึกถึงบรรยากาศในการประชุมงาน คุณจะเห็นคนบางประเภทที่พูดทุกครั้งที่มีโอกาส ยกตัวอย่างตัวเอง อธิบายทุกอย่างยืดยาว จนคนอื่นเบื่อหน่าย แต่จะมีอีกคนที่นั่งฟังอย่างสงบ ไม่พูดแทรก ไม่เถียงขัด และเมื่อถึงเวลาที่เขาเอ่ยปากเพียงประโยคเดียว ทุกคนกลับหยุดฟังทันที นี่คือความต่างระหว่างเสียงที่พร่ำพูดกับคำที่ทรงพลัง ห้า ผลลัพธ์ของนิสัยนี้ คุณจะดูสุขุมลุ่มลึก ใครๆก็อยากเข้าใกล้ เพราะคุณไม่ใช่คนที่พร่ำบ่นหรือระบายตลอดเวลา คำพูดของคุณจะมีน้ำหนัก พูดน้อย แต่ทุกครั้งที่พูด คนจะเชื่อฟังและสนใจ คุณจะคุมอารมณ์ได้ดีขึ้น เพราะการฟังมากกว่าพูดทำให้คุณไม่ถูกลากไปตามเกมของคนอื่น คุณจะเข้าใจคนมากขึ้น เพราะการฟังทำให้คุณเข้าถึงความรู้สึกที่ลึกกว่าคำพูด หก เปรียบเทียบให้เห็นภาพ ความนิ่งที่เกิดจากการฟังมากกว่าพูด เหมือนทะเลสาบที่เงียบสงบ น้ำไม่จำเป็นต้องไหลแรงเหมือนน้ำตก แต่เพราะความเงียบสงบมันกลับสะท้อนท้องฟ้าได้ชัดเจนที่สุด คนก็เหมือนกัน ถ้าคุณเงียบ ฟัง และนิ่ง คุณจะสะท้อนความจริงและความลึกซึ้งออกมาให้โลกเห็น ท้ายบท บทสรุปของนิสัยแรก ฟังให้มาก แต่ตอบให้น้อย ไม่ใช่การยอมแพ้ ไม่ใช่การทำตัวอ่อนแอ แต่คือการเลือกคุมสถานการณ์ด้วยความนิ่ง เพราะสุดท้ายแล้ว คนที่พูดตลอดเวลาอาจจะดังในตอนนี้ แต่คนที่นิ่ง ฟังและพูดอย่างมีพลัง จะดังกว่าในใจคนไปอีกนาน บทที่สอง นิสัยที่สอง ควบคุมสีหน้าและภาษากายให้สงบเสมอ คุณรู้ไหมครับ คนเราสามารถอ่านใจกันได้มากกว่าที่คิด ไม่ใช่ด้วยคำพูด แต่ด้วยสีหน้าและภาษากาย เวลาคุณโกรธ แต่คุณพูดว่า ไม่เป็นไรหรอก คนรอบข้างก็รู้ทันทีว่าคุณกำลังเดือดอยู่ เวลาคุณเครียด แต่พยายามบอกว่า โอเค ฉันไหว แววตาของคุณก็ขายความจริงไปหมดแล้ว นี่คือเหตุผลว่า ถ้าคุณอยากเป็นคนที่นิ่งจริง ๆ คุณต้องเริ่มจากควบคุมสีหน้าและภาษากายให้ได้ หนึ่ง ทำไมภาษากายถึงสำคัญกว่าคำพูด มีงานวิจัยด้านจิตวิทยาการสื่อสารบอกว่า สิ่งที่ทำให้คนเชื่อถือคุณ ไม่ใช่คำพูดเพียงอย่างเดียว แต่คือ ห้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์มาจากภาษากาย ส สามสิบแปดเปอร์เซ็นต์มาจากน้ำเสียง เจ็ดเปอร์เซ็นต์เท่านั้นที่มาจากคำพูดจริงๆ นั่นหมายความว่า ต่อให้คุณพูดเก่งแค่ไหน ถ้าภาษากายคุณสั่นไหว สีหน้าคุณเผยพิรุธ ทุกอย่างที่คุณพูดก็ไม่มีน้ำหนัก ตรงกันข้าม ถ้าคุณพูดน้อย แต่สีหน้าเรียบสงบ แววตานิ่งมั่นคง ร่างกายไม่ไหวตามอารมณ์ คุณจะกลายเป็นภูเขานิ่ง ๆ ที่ใครๆ ก็ยากจะสั่นคลอน สอง ตัวอย่างให้เห็นภาพ ลองนึกถึงนักเจรจามืออาชีพ หรือผู้นำที่ยิ่งใหญ่ เวลาพวกเขานั่งโต๊ะเจรจา สีหน้าของพวกเขาแทบไม่เปลี่ยน ไม่แสดงออกเกินความจำเป็น ต่อให้ถูกกดดัน ถูกยั่วโมโห หรือถูกใส่ร้าย พวกเขายังยิ้มบางๆ นั่งตัวตรง และมองด้วยสายตาที่มั่นคง สิ่งนี้เองที่ทำให้คู่เจรจารู้สึกเกรงใจ และเริ่มระมัดระวังมากขึ้น เพราะเขาไม่สามารถอ่านอารมณ์ของอีกฝ่ายได้ง่าย ๆ และนั่นคือข้อได้เปรียบที่ยิ่งใหญ่ สาม. วิธีฝึกควบคุมสีหน้าและภาษากาย กอไก่ ฝึกใบหน้าเป็นกลาง ยืนหน้ากระจก แล้วลองซ้อมทำหน้าที่ไม่แสดงอารมณ์เกินไป ไม่ยิ้มจนเกินเหตุ ไม่ขมวดคิ้วเวลาหงุดหงิด ไม่ถอนหายใจแรงๆเวลารำคาญ การเก็บสีหน้าให้นิ่ง จะช่วยให้คนอื่นไม่รู้ว่าคุณกำลังอ่อนแอหรือหวั่นไหว ขอไข่ ควบคุมสายตา สายตาที่นิ่งและตรงไปตรงมา คืออาวุธที่ทรงพลังที่สุด เวลาคุยกับใคร พยายามมองตาอย่างสงบ ไม่เหลือบหลบ ไม่จ้องแรงจนเกินไป แต่ให้นิ่งและมั่นคง สิ่งนี้จะทำให้คุณดูน่าเชื่อถือและน่าค้นหาอย่างมาก คอควาย ใช้ท่าทางที่มั่นคง ยืนหลังตรง ไม่งอไหล่ นั่งตัวตรง ไม่กระสับกระส่าย เคลื่อนไหวช้าๆ ไม่รีบร้อน ทุกการเคลื่อนไหวที่ช้าและมั่นคง จะสร้างพลังความนิ่งที่คนรอบข้างสัมผัสได้ สี่. เปรียบเทียบให้เห็นภาพ คุณลองนึกถึงสิงโตกับสุนัขจิ้งจอก สุนัขจิ้งจอก เวลาตกใจจะกระโดด วิ่งวุ่น สีหน้าเต็มไปด้วยความกลัว แต่สิงโตต่อให้มีเสียงดังรอบข้าง มันยังคงเดินช้าๆ นิ่งๆ ราวกับไม่มีอะไรเกิดขึ้น นี่แหละครับ คือเสน่ห์ของความนิ่งที่มาจากภาษากาย ห้า. ผลลัพธ์ที่จะได้จากการฝึกนิสัยนี้ คุณจะดูเป็นคนมีอำนาจ โดยไม่ต้องใช้เสียงดัง แค่เดินเข้ามา ทุกคนก็รับรู้ถึงพลังของคุณ คุณจะลดการถูกควบคุมโดยคนอื่น เพราะต่อให้เขาพูดยั่วแค่ไหน ถ้าเขาอ่านสีหน้าคุณไม่ออก เขาจะเริ่มเสียเปรียบ คุณจะเป็นคนที่น่าค้นหา เพราะคนที่นิ่งจนอ่านยาก มักจะทำให้คนอื่น อยากใกล้ อยากรู้มากขึ้น เจ็ด ข้อคิดสำคัญ ความนิ่งที่แท้จริงไม่ได้วัดจากการไม่พูดอย่างเดียว แต่คือการควบคุมสิ่งที่ร่างกายแสดงออก เพราะร่างกายคือกระจกเงาของจิตใจ ถ้าคุณควบคุมกายได้ แสดงว่าคุณกำลังควบคุมใจได้ ดังนั้น นิสัยที่สองของคนที่โคตรนิ่ง คือ ควบคุมสีหน้าและภาษากายให้สงบเสมอ เพราะนี่คือภาษาที่คนทั้งโลกเข้าใจ โดยไม่ต้องเอื้อนเอ่ยแม้แต่คำเดียว บทที่ สาม นิสัยที่ สาม แยกแยะอารมณ์ออกจากการตัดสินใจ คนเราส่วนใหญ่พลาด ไม่ใช่เพราะขาดโอกาส แต่เพราะตัดสินใจด้วยอารมณ์ บางครั้งคุณโกรธแล้วพูดอะไรออกไป จนต้องมานั่งเสียใจทีหลัง บางครั้งคุณกลัวแล้วปฏิเสธโอกาสดีๆ ทั้งที่มันอาจเปลี่ยนชีวิตคุณ และบางครั้งคุณรีบร้อนเกินไป ตัดสินใจโดยไม่ทันคิดให้ลึก ก็เลยเสียสิ่งสำคัญไป ตรงกันข้าม คนที่โคตรนิ่ง มักจะมีคุณสมบัติที่แตกต่างออกไป คือ เขารู้จักแยกอารมณ์ออกจากเหตุผล เขาอาจจะรู้สึกโกรธ แต่จะไม่รีบพูด เขาอาจจะรู้สึกกลัว แต่จะไม่รีบหนี เขาอาจจะรู้สึกกดดัน แต่จะไม่รีบตัดสินใจ หนึ่ง อารมณ์เหมือนพายุ ลองนึกภาพ เวลาคุณอยู่กลางพายุ ลมแรง ฝนตก ฟ้าแลบฟ้าร้อง ทุกอย่างดูโกลาหล ถ้าคุณตัดสินใจเดินออกจากบ้านในช่วงนั้น คุณมีโอกาสเจ็บตัวสูงมาก อารมณ์ก็เหมือนกันครับ เวลาคุณโกรธ คุณกำลังอยู่ในพายุโกรธ เวลาคุณกลัว คุณกำลังอยู่ในพายุความกลัว และถ้าคุณรีบเดินออกไป ในขณะที่พายุยังไม่สงบ คุณจะทำพลาดแน่นอน สอง วิธีแยกอารมณ์ออกจากการตัดสินใจ ก ใช้หลัก หยุด สงบ ตัดสินใจ เวลาที่มีอะไรมากระทบจิตใจ เช่น คำพูดดูถูก หรือสถานการณ์ที่กดดัน อย่ารีบตอบ อย่ารีบเลือก แต่ให้หยุดก่อน หยุดเพื่อให้พายุในใจคุณเริ่มเบาลง แล้วค่อยใช้เหตุผลมาชั่งน้ำหนัก ขอเขียนความคิดลงกระดาษ บางครั้งสมองเราตีกันระหว่างอารมณ์กับเหตุผล วิธีแก้ง่ายๆ คือ เอาปากกามาเขียนแยกเลยว่า สิ่งที่ฉันรู้สึกตอนนี้คืออะไร สิ่งที่ควรทำจริงๆ คืออะไร เมื่อเห็นมันอยู่ตรงหน้า คุณจะชัดเจนขึ้นทันที ขอฝึกชะลอการตอบสนอง ไม่ว่าคุณจะได้รับข้อความ ดูถูก หรือถูกยั่วโมโห ลองบอกตัวเองว่า ฉันจะไม่ตอบทันที รอ สิบ นาที รอหนึ่งชั่วโมง หรือถ้าเป็นไปได้ รอหนึ่งวันเต็มๆ คุณจะเห็นเลยว่า สิ่งที่คุณอยากทำตอนอารมณ์แรง มักจะไม่ใช่สิ่งที่คุณอยากทำเมื่ออารมณ์สงบ สาม ตัวอย่างในชีวิตจริง ลองนึกถึงเจ้านายที่โดนลูกน้องทำงานพลาด ถ้าเจ้านายคนนั้นตะโกนด่าใส่ทันที เขาอาจจะสบายใจชั่วคราว แต่สิ่งที่ได้คือ ลูกน้องเสียใจ ไม่กล้าทำงานต่อ และทีมเสียกำลังใจ แต่ถ้าเจ้านายคนนั้น นิ่ง ฟัง สังเกต แล้วค่อยพูดด้วยเหตุผล ทุกคำพูดจะหนักแน่นและสร้างความเคารพได้มากกว่า หรืออีกตัวอย่างหนึ่ง เวลามีคนส่งข้อความแรงๆ มาด่าคุณในโซเชียล ถ้าคุณตอบกลับทันทีด้วยความเดือดร้อน คุณก็กลายเป็นเชื้อเพลิงเติมไฟให้เขา แต่ถ้าคุณเลือกนิ่ง หรือเลือกตอบอย่างสงบ คุณจะทำให้เขารู้สึกเสียศูนย์ทันที สี่ เปรียบเทียบให้เห็นภาพ คนที่แยกอารมณ์ออกจากการตัดสินใจ เหมือนกัปตันเรือที่เจอพายุ เขาไม่ตัดสินใจหักหางเสือทันที แต่เลือกชะลอเรือ รอจนพายุเบาลง แล้วค่อยหาทางออกที่ปลอดภัย ผลลัพธ์ก็คือ เขาพาลูกเรือรอดทุกครั้ง แต่กัปตันที่ใจร้อน ตัดสินใจท่ามกลางพายุ มักจะทำให้เรือจมก่อนถึงฝั่ง เพราะฉะนั้น รักษาสติและตัดสินใจด้วยเหตุผล จะช่วยคุณก้าวตามความฝันได้อย่างปลอดภัย เพราะสิ่งสำคัญนั้นต้องการมากกว่า และถ้ามากก็พอ ทำไมต้องทำมากกว่า ทำไมเราถึงต้องทำมากกว่า ห้า ผลลัพธ์ที่จะได้จากนิสัยนี้ คุณจะไม่เสียใจภายหลัง เพราะคุณไม่จะตัดสินใจในจังหวะที่ใจร้อน คุณจะดูสุขุม น่าเชื่อถือ เพราะทุกการตัดสินใจของคุณมาจากเหตุผลไม่ใช่อารมณ์ คุณจะควบคุมชีวิตได้ดีขึ้น เพราะคุณไม่ใช่ทาสของความรู้สึก แต่คุณเป็นนายของมัน หก ข้อคิดสำคัญ อารมณ์เป็นเหมือนผู้โดยสารที่นั่งอยู่บนรถชีวิตของคุณ คุณไม่สามารถไล่มันลงไปได้หรอก โกรธ กลัว ดีใจ เศร้า มันก็จะขึ้นมานั่งด้วยเสมอ แต่คุณมีสิทธิ์เลือกว่า ใครจะเป็นคนขับรถ ถ้าคุณให้อารมณ์ขับรถ คุณก็พร้อมจะชนตลอดเวลา แต่ถ้าคุณให้เหตุผลขับ อารมณ์ก็แค่โดยสารไม่ได้มีอำนาจเหนือคุณ ดังนั้น นิสัยที่สามของคนที่โคตรนิ่ง คือ แยกอารมณ์ออกจากการตัดสินใจ เพราะเมื่อคุณตัดสินใจด้วยสติ ไม่ใช่อารมณ์ คุณจะกลายเป็นคนที่ใครก็สั่นคลอนได้ยาก บทที่ สี่ ฟังมากกว่าพูด พลังแห่งความนิ่งที่เหนือคำพูด คุณเคยสังเกตไหมว่า เวลาคนพูดมากเกินไป เขามักจะเสียพลังงานโดยไม่รู้ตัว และบ่อยครั้งยิ่งพูดมากเท่าไหร่ ก็ยิ่งทำให้ตัวเองดูไม่น่าเชื่อถือเท่านั้น แต่ตรงกันข้าม คนที่ฟังเป็น คนที่เลือกจะนิ่งในเวลาที่เหมาะสม กลับดูน่าค้นหา น่าเกรงใจ และมักได้รับความเคารพมากกว่า การนิ่งไม่ได้แปลว่าคุณไม่คิด ไม่ตอบสนอง หรืออ่อนแอ แต่มันคือการควบคุมพลังงานของตัวเอง ให้พูดเฉพาะเวลาที่จำเป็นที่สุด เหมือนนักดาบที่ไม่จำเป็นต้องชักดาบทุกครั้งที่มีคนท้าสู้ แต่เมื่อเขาตัดสินใจจะชักขึ้นมาเมื่อไหร่ ทุกการฟันมีความหมายและมีน้ำหนัก หนึ่ง ทำไมการฟังถึงสำคัญกว่าการพูด เพราะคนส่วนใหญ่ในโลกนี้อยากถูกฟังมากกว่าอยากฟังคนอื่น และถ้าคุณคือคนที่ยอมฟังจริงๆ โดยไม่ตัดสิน ไม่แทรก คุณจะได้เปรียบมหาศาล คุณเข้าใจความคิดและอารมณ์ของคู่สนทนาได้ลึกขึ้น คุณสามารถมองเห็นสิ่งที่เขาไม่พูดออกมา คุณเก็บข้อมูลสำคัญได้ โดยไม่ต้องถามตรงๆ ตัวอย่างเปรียบเทียบ ลองนึกถึงโต๊ะเจรจาธุรกิจ คนหนึ่งพูดไม่หยุด อวดภูมิความรู้และประสบการณ์ อีกคนแค่พยักหน้า ฟังเงียบๆ แต่จดรายละเอียดทั้งหมด สุดท้าย คนที่ฟังมากกว่า กลับสามารถใช้ข้อมูลที่ได้เปรียบในการตัดสินใจที่เฉียบคมกว่า สอง ความนิ่งทำให้คำพูดทรงพลังยิ่งขึ้น ถ้าคุณพูดทุกอย่างที่คิดออกมา คำพูดคุณจะกลายเป็นสิ่งธรรมดาที่ไม่มีค่า แต่ถ้าคุณเลือกพูดเฉพาะบางประโยคในเวลาที่เหมาะสม ประโยคนั้นจะคมชัด รุนแรง และมีผลกระทบลึกซึ้ง เปรียบเทียบให้เห็นภาพ เหมือนหยดหมึกเล็กๆ ในกระดาษขาว มันชัดกว่าการเอาสีระบายทั้งแผ่น เพราะความเงียบคือพื้นหลังที่ทำให้คำพูดคุณเด่นขึ้น สาม. การฟังทำให้คุณควบคุมสถานการณ์ได้ หลายครั้งเวลาคนโกรธ เขาจะพูดไม่หยุด แต่ถ้าคุณเลือกที่จะนิ่ง ฟังอย่างสงบ คุณจะเห็นรูโหว่ของอารมณ์อีกฝ่าย เพราะความโกรธทำให้คนมักพูดเกินจริง หรือพูดสิ่งที่ไม่ควรพูดออกมา แล้วคุณก็แค่เก็บข้อมูลเหล่านั้นไว้ โดยไม่ต้องเสียแรงโต้เถียง ตัวอย่างจริง ถ้าเจ้านายตำหนิคุณต่อหน้าคนอื่นจนดูเสียหน้า คุณมีสองทางเลือก คือ ตอบโต้ทันทีเพื่อปกป้องศักดิ์ศรี ซึ่งเสี่ยงจะยิ่งเลวร้าย หรือเลือกที่จะนิ่ง ฟังไปจนจบ แล้วจึงใช้คำพูดสั้นๆ หนักแน่น แก้เกมด้วยเหตุผลแทน ผลลัพธ์คือ คุณจะดูสุขุมกว่าหลายเท่า สี่. ผลลัพธ์ที่คุณจะได้รับ คุณจะดูเป็นคนน่าเกรงใจ เพราะคนไม่รู้ว่าคุณคิดอะไรอยู่ คุณจะได้รับความเคารพ เพราะทุกครั้งที่พูด คนจะตั้งใจฟัง คุณจะได้เปรียบเสมอในการเจรจา เพราะคุณรู้มากกว่าที่แสดงออก คุณจะมีเสน่ห์ลึกลับ คนจะอยากเข้าหาคุณ อยากรู้ว่าคุณกำลังคิดอะไร ห้า. วิธีฝึกนิสัยฟังมากกว่าพูด หนึ่ง. เวลาคนพูด ลองนับ หนึ่งถึงสาม ในใจก่อนคิดจะโต้ตอบ สอง. จดบันทึกสิ่งที่สังเกตจากการฟังมากกว่าจะคิดว่าคุณจะตอบว่าอะไร สาม. ตั้งคำถามปลายเปิดให้คนอื่นพูดต่อ เช่น แล้วคุณคิดยังไงต่อ สี่. ฝึกเงียบอย่างมีคุณภาพ ไม่ใช่เงียบแล้วเหม่อลอย แต่เงียบแบบตั้งใจฟัง สรุป การฟังมากกว่าพูด ไม่ใช่แค่ทำให้คุณดูนิ่ง แต่ยังทำให้คุณฉลาดกว่าและเหนือกว่า โดยไม่ต้องออกแรงเยอะ ความนิ่งของคุณจะกลายเป็นพลังลับที่ทำให้คำพูดเพียงไม่กี่คำของคุณ มีค่ามากกว่าที่คนพี่พูดทั้งวัน บทที่ ห้า รู้จักควบคุมปฏิกิริยา ไม่ตอบสนองต่อทุกสิ่งที่มากระทบ สิ่งที่ทำให้หลายคนเสียความนิ่งไป ไม่ใช่เพราะเหตุการณ์ใหญ่โตเสมอไป แต่เพราะปฏิกิริยาเล็กๆ ที่เรามอบให้กับทุกสิ่งรอบตัว ไม่ว่าจะเป็นคำพูดที่บาดหู สายตาดูถูก เสียงนินทา หรือแม้แต่สิ่งรบกวนเล็กน้อยในชีวิตประจำวัน พอเรารีบตอบสนองด้วยความโกรธ ความไม่พอใจ หรือความวู่วาม นั่นแหละ เรากำลังยกพลังให้สิ่งภายนอกควบคุมเราอยู่ แต่ถ้าคุณสามารถเลือกที่จะไม่ตอบสนองต่อทุกสิ่งที่มากระทบได้ คุณจะดูนิ่ง ลึกและน่าเกรงใจขึ้นมาทันที เหมือนกำแพงหินใหญ่ที่ต่อให้ลมพัดแรง ฝนสาดหนักแค่ไหน ก็ยังตั้งมั่นอยู่ที่เดิมอย่างสง่างาม หนึ่ง ไม่จำเป็นต้องตอบสนองต่อทุกการยั่วยุ เวลามีคนพยายามกวนคุณ คนเหล่านั้นหวังเห็นคุณหลุด เห็นคุณโกรธ เพราะยิ่งคุณโกรธ เขายิ่งรู้สึกว่ามีอำนาจเหนือคุณ แต่ถ้าคุณนิ่ง ไม่ตอบโต้ ไม่ออกอาการ คนเหล่านั้นจะค่อยๆรู้สึกอึดอัด และในที่สุดจะหยุดไปเอง เปรียบเทียบให้เห็นภาพ เหมือนเด็กที่พยายามเรียกร้องความสนใจ ถ้าคุณยิ่งแสดงออก ยิ่งตอบโต้ เขายิ่งกวน แต่ถ้าคุณไม่ให้พลังกลับไป เด็กคนนั้นก็หมดแรงเล่นเอง สอง เลือกปฏิกิริยาไม่ใช่ปล่อยให้อารมณ์เลือกแทน ความนิ่งที่แท้จริงไม่ใช่การไม่มีอารมณ์ แต่คือการควบคุมอารมณ์ จนสามารถเลือกปฏิกิริยาได้เอง คุณอาจโกรธ แต่เลือกที่จะเงียบเพื่อให้ได้ผลลัพธ์ที่ดีกว่า คุณอาจเจ็บปวด แต่เลือกยิ้มแทนที่จะร้องไห้ เพราะคุณรู้ว่าการตอบสนองที่ฉลาดจะนำพาไปสู่ชัยชนะระยะยาว สาม การไม่ตอบสนองคือการประกาศอำนาจอย่างเงียบๆ บางครั้งการเงียบของคุณคือการตบหน้าที่แรงที่สุดสำหรับคนที่อยากเห็นคุณเดือด เพราะมันแปลว่าคุณไม่ได้มองเขาเป็นภัยคุกคามด้วยซ้ำ ตัวอย่าง ถ้ามีคนพูดดูถูกคุณต่อหน้าฝูงชน คนส่วนใหญ่มักรีบตอบโต้เพื่อปกป้องศักดิ์ศรี แต่คุณลองเลือกเงียบ มองเขาด้วยสายตานิ่งๆ เหมือนกำลังดูสิ่งไร้ค่า แล้วเดินผ่านไป คำพูดดูถูกเหล่านั้นจะย้อนกลับไปทำร้ายเขาเอง สี่ ผลลัพธ์ที่คุณจะได้รับ คุณจะกลายเป็นคนที่แตะต้องยาก คนจะคิดหลายครั้งก่อนจะล้ำเส้นคุณ คุณจะมีพลังเงียบที่สร้างความน่าเกรงใจ โดยไม่ต้องใช้เสียงดัง คุณจะเป็นที่นับถือ เพราะไม่ปล่อยให้สิ่งเล็กน้อยมากำหนดอารมณ์ คุณจะมีชีวิตที่สงบขึ้น ไม่ต้องเสียพลังไปกับเรื่องไร้ค่า ห้า วิธีฝึกควบคุมปฏิกิริยา หนึ่ง เวลารู้สึกโกรธ ลองหยุดหายใจลึกๆสามครั้งก่อนคิดจะตอบโต้ สอง ใช้คำถามกับตัวเองว่า การตอบสนองนี้จะทำให้ฉันได้ผลลัพธ์ที่ดีกว่าจริงหรือ สาม ถ้าไม่จำเป็นให้เลือกเงียบและเก็บพลังไว้ใช้ในเวลาที่สำคัญกว่า สี่ ฝึกสมาธิวันละเล็กน้อย เพื่อให้ใจคุณแข็งแรงไม่สั่นคลอนง่าย สรุปบทที่ ห้า คนที่โคตรนิ่ง ไม่ใช่คนที่ไม่มีอารมณ์ แต่คือคนที่ไม่ยอมให้โลกภายนอกมากำหนดอารมณ์ของตัวเอง เขารู้จักเลือกการตอบสนองที่ฉลาด รู้ว่าเมื่อไหร่ควรนิ่ง และเมื่อไหร่ควรพูด ทุกการกระทำของเขามีน้ำหนักและเต็มไปด้วยพลังเงียบที่น่าเกรงใจ สรุปส่งท้าย เจ็ด นิสัยที่จะทำให้คุณกลายเป็นคนที่โคตรนิ่ง ถ้าคุณลองมองย้อนกลับไปที่ทั้ง ห้า บทที่ผ่านมา คุณจะเห็นสิ่งหนึ่งที่เหมือนกัน คือ ความนิ่งไม่ใช่เรื่องของบุคลิก แต่เป็นเรื่องของการฝึกใจ เป็นทักษะที่ทุกคนสามารถสร้างได้ หากคุณตั้งใจจริง ๆ คุณได้เรียนรู้ว่าการรู้จักเงียบในเวลาที่ใช่ทำให้คุณมีพลังมากกว่าคนที่พูดพร่ำไม่หยุด คุณเห็นแล้วว่า การฟังมากกว่าพูด ไม่ได้ทำให้คุณดูอ่อนแอ แต่มันทำให้คุณมีข้อมูลและมีอำนาจเหนือกว่า คุณได้เข้าใจว่า การไม่ตอบสนองต่อทุกสิ่งที่มากระทบ คือทางลับสู่การเป็นคนที่แตะต้องยาก น่าเกรงใจ และมีเสน่ห์ลึกลับในสายตาคนอื่น เมื่อคุณฝึกนิสัยเหล่านี้ไปทีละเล็กทีละน้อย คุณจะพบว่า ความโกรธที่เคยควบคุมคุณจะเริ่มอ่อนแรงลง คำพูดดูถูกที่เคยทำให้คุณเดือด จะกลายเป็นแค่เสียงรบกวน ความกดดันที่เคยบีบหัวใจคุณ จะกลายเป็นสนามฝึกความเข้มแข็ง และสิ่งที่น่าทึ่งที่สุดคือ คนรอบข้างจะเริ่มมองคุณต่างไปจากเดิม คุณจะกลายเป็นคนที่นิ่ง ลึกและน่าเกรงใจ เป็นคนที่ใครๆ ก็อยากฟัง อยากเข้าใกล้ และอยากเคารพ เพราะสุดท้ายแล้ว ความนิ่งคือพลัง มันคือเสน่ห์เงียบๆ ที่ไม่ต้องอธิบาย แต่ทุกคนสัมผัสได้ ดังนั้น หากคุณกำลังเผชิญความเครียด ความกดดัน หรือคำพูดที่บั่นทอนจิตใจ จงจำไว้ว่า คุณไม่จำเป็นต้องตอบสนองทุกครั้ง คุณไม่จำเป็นต้องโต้แย้งทุกคำ และคุณไม่จำเป็นต้องแก้ตัวกับทุกคน จงนิ่งให้เป็น เพราะความนิ่งที่แท้จริง ไม่ได้ทำให้คุณแพ้ แต่ทำให้คุณชนะโดยไม่ต้องต่อสู้